สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Kratayoh นะคะ ช่วงนี้นะคะเขาก็จะเป็นเทศกาล Easter Egg นะคะ กระต่ายก็กำลังจะไปบ้านน้านะเขาก็จะมีฉลองเทศกาลนะคะ มีแบบของกินนะคะ น่าจะมีพวกอาหารสวีเดนเราก็จะไปลองกันนะคะ ก็น่าจะมีพวกอาหารฝรั่ง อาหารไทยก็น่าจะมีเพราะว่าแฟนกระต่ายไปนะคะแฟนกระต่ายจะชอบอาหารไทยมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะ กระต่ายก็ไม่เคยไปเทศกาล Easter Egg เลยนะ คือไม่เคยเจอเลยอะ่ะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ความหมายอะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ว่ามันคือแบบเทศกาลแบบเพื่ออะไร มีไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืมที่นี่เรียกว่า post
ว่าอะไรนะ
post
<laughs> ภาษาสวีเดนก็คือ påsk
อ่าฮะ
påsk
ใช่
หลักภาษาอังกฤษก็คือ Easter egg
อ่าประมาณ นั้น
post egg ปะหรือ egg post นั่นแหละอะไรสักอย่างนะ
อ่าเขาเรียกแค่ post เฉย
โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะได้กินอาหารอะไรบ้างนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะเลยนี่นะคะเทศกาลอีสเตอร์เขาก็จะแต่งบ้านแบบมีไข่ ใช้ไข่แต่งบ้าน กระต่ายก็ถึงบ้านน้าแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คือหิวมากๆ ตอนนี้ก็ต้องขอกินขนมปังแล้วก็แซลมอนลมควันก่อนนะคะ อร่อยมาก อร่อย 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 แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมีคนแอบมองนะคะทุกคน อ้าวมีหนึ่งมอง วันนี้นะคะก็จะมีเป็น หมูย่าง หมูย่าง ไก่ย่าง หมูย่าง อันนี้หมูปะ หมูบาร์บีคิว
ใช่
แล้วก็มี ไก่ย่างทั้งตัว <laughs> กี่ชั่วโมงเสร็จคะเชฟ
โอ้ ไม่ทันละ ย่างเช้าได้กินเย็น
ตอนนี้กี่โมง
แบบเที่ยงกว่าแล้วบ่ายแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เราจะได้กินวันนี้ใช่ไหมคะเชฟ
ไม่สัญญาแล้วกันจะพยายาม ทำไมไม่เรียกผมมาย่างแต่เมื่อวานเลยวะ ถามจริง
นั่นน่ะสิ เอาไหมไม่ ไก่มันไม่ไหม้แล้วเหรอแอมสลาม
ไม่ไฟด้านนี้มันไม่ค่อยแรง
ชาดา อันนี้ก็คืออาหารของ วันนี้นะคะมี แคบหมูกาแตง ผักอะไรก็ไม่รู้ผักสลัด แล้วก็มีไส้กรอกอีสานไส้กรอกฝรั่ง แซลมอนลมควันนะคะแล้วก็เห็ดแชมปิญองย่าง แล้วก็ส้มตำนี่ ส้มตำ แล้วก็หมูย่างไก่ย่าง แล้วก็น้ำโครกเดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่า มันจะอร่อยไหม ชิมอันนี้ก่อนเลย ชิมยัง เป็นไง
ก็อร่อยนะเผ็ดดี
นี่ ส้มตำ ถ้าเป็นเยอะๆก็เผ็ดเนาะ อร่อย ลองหมูย่าง หมาย่าง ข้าวเย็นแล้วอะ
ตากลมมา
เวฟข้าวมา แต่ตอนนี้ข้าวเย็นแล้ว อร่อยไหม
อร่อย
นั่งกันสองคน
อืม
ตากแดดแล้วก็ตากลม เห็ดแชมปิญอง ที่นี่มีแค่เห็ดแชมปิญองอย่างเดียว
หน้านี้นะ มันยังไม่ออกนะถ้าหน้าร้อนจะมีเห็ดเยอะ
ไส้กรอกอีสาน <laughs>
อีสานสวีเดน
นี่ กลิ่นก็เหมือนไส้กรอกธรรมดา แค่มาอันใหญ่ เดี๋ยวก็
อืม รสชาติเป็นไง
ไส้กรอกเค็มๆ
หรอเพราะว่ามันหวาน
จริงเหรอ มีไส้กรอกธรรมดา
อืม เอามะละกอไปเลย
อันนี้ นี่เป็นกราแตงมันฝรั่งอบชีส ใช่ไหม แล้วก็มีนมด้วยเนาะ มีฝรั่ง มี ชีสนม
มีนม มีครีม
อร่อยเพราะไม่ชีส ต่อไปเป็น แซลมอนลมควัน
ลมควันแบบมีผักชีลาวด้วย
ดิว ดิวใช่ผักชีลาวผักชีฝรั่งหรือเปล่า
ผักชีลาวเนี่ยแหละภาษาไทยนะ
อร่อย
ที่ใส่กับแกงอ่อม
นึกถึงแกงอ่อม
อืม
ลองไก่ย่าง ลองไก่ย่างยัง
ยังเลย
สุกไหม ลองไก่นะครับ
โอ้โห เรียบร้อยเลยไก่
<laughs> ไม่มีอะไรกันฮะ อร่อยไหม
ตอนนี้เผ็ด
อร่อย
เผ็ด
เป็นไรอ่ะ ทำไมหน้าแดง
เผ็ด
<laughs> ไหนบอกไม่เผ็ด
ก็ไม่เผ็ดนั่นแหละแต่กินไปเยอะๆก็เผ็ดไง
<laughs> เมื่อกี้ซัดคำใหญ่เลยอ่ะ
อยากกินแบบคำใหญ่ๆ อยากรู้ว่าเป็นไง
ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีอ่ะ ฟินฟิน <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้กระต่ายก็ถึงบ้านแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Kratayoh นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระต่ายนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย
달콤한 그 입술로 부드럽게 나와 do it do it you.